วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่พระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่สมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งของประเทศอินเดีย หลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำนุทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งถือว่าในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นยุคที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดยุคหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับทรงทำนุบำรุงแล้วก็ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ได้จัด สมณทูตขึ้นมาเก้าสายด้วยกัน และก็ส่งสมณทูตทั้งเก้าสายออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา และพระองค์ก็ส่งสายที่แปดซึ่งประกอบไปด้วยพระโสณเถระและพระอุตรเถระสององค์นี้เป็นพระที่เป็นหัวหน้าทีมส่งมาทางสุวรรณภูมิ ซึ่งสมัยนั้น ประเทศไทยยังอยู่ในอาณาจักรของสุวรรณภูมิอยู่ และหลังจากนั้นมาประเทศไทยก็ได้รับได้รับการนับถือแล้วก็ได้รับทราบแล้วก็ได้นับถือปฏิบัติ เป็นพุทธศาสนิกชนตาม นิกายหรือว่าตามคำสอนที่พระโสณอุตระได้นำเข้ามาสู่ สมัยสุวรรณภูมิ และหลังจากนั้นพระพุทธศาสนาในประเทศไทยก็เจริญตามลำดับ พระพุทธศาสนาในประเทศไทยแล้วนอกจากมีนิกายเถรวาทแล้วก็ยังจะมีนิกายอีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายมหายานที่เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยประมาณพศ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ในสมัยของอาณาจักรศรีวิชัยเจริญรุ่งเรืองมากเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นอาณาจักรศรีวิชัยก็ได้รับอิทธิพลของมหายานมาจากทางชวาและหลังจากนั้นก็เจริญรุ่งเรืองนะครับซึ่งปัจจุบันเราสามารถที่จะไปดูหลักฐานได้ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือว่าเจดีย์พระบรมธาตุชัยยาซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และหลังจากนั้นประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สมัยที่พระเจ้าสุริยวรมันที่สองซึ่งเป็นอาณาจักรของขอมเจริญรุ่งเรืองก็แผ่อิทธิพลแล้วก็ สนับสนุนความเจริญสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนานิกายมหายานซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยถามว่าเราสามารถที่จะดูหลักฐานได้ไหมก็สามารถดูได้เช่นพระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรีเป็นต้น และหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ในยุคของเถรวาทแบบพุกามประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งสมัยนั้นพระเจ้าอนุรุทธมหาราชแห่งอาณาจักรพุกามซึ่งนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอยู่แล้วก็ได้แผ่อิทธิพลมายังล้านนาและหลังจากนั้นก็ทำให้ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทแบบพุกามก็เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบภาคเหนือของประเทศไทยเช่นเจดีย์ในวัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นก็เป็นหลักฐาน และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคเถรวาทนิกายลังกาวงศ์ซึ่งเราจะสังเกตว่านิกายลังกาวงศ์เนี่ยเป็นนิกายไม่ใช่นิกายในประเทศไทยแต่ว่านิกายนี้ เคยอยู่ที่ประเทศลังกาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ซึ่งสมัยนั้นยุคนั้นเนี่ยนะครับก็พระเจ้าปรากมพาหุมหาราชาซึ่งเป็นกษัตริย์ลังกาได้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการรวมพระสงฆ์ในสมัยนั้นให้เป็นนิกายเดียวกันและหลังจากนั้นก็โปรดเกล้าให้มีการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่เจ็ดขึ้นและทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากในช่วงนั้นก็มีพระสงฆ์จากสุวรรณภูมิเนี่ยเดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ประเทศลังกาและก็นำนิกายนี้เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยดังนั้นตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาจึงมีการเรียกชื่อนิกายนี้ว่าเป็นนิกายลังกาวงศ์ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ สมัยสุโขทัยในช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงทราบว่าพระสงฆ์นิกายลังกาวงศ์เนี่ยเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้เคร่งครัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการอัญเชิญพระสงฆ์นิกายลังกาวงศ์มาเพื่อที่จะเอามาเผยแผ่คำสอนในกรุงสุโขทัยและหลังจากนั้นเป็นต้นมานิกายลังกาวงศ์ก็มีการแพร่หลายที่ให้พุทธศาสนิกชนในยุคนั้นเคารพนับถือตลอดมา แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่สมัยล้านนาในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ซึ่งสมัยนั้นพระเจ้ากือนาได้ทรงทูลมาอาราธนาพระสุมนเถระจากเมืองสุโขทัยซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่พระมหาธรรมราชาลิไทยได้ได้ครองราชย์อยู่นะครับและเพื่อที่จะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ล้านนาพระพุทธศาสนานิกายแบบลังกาวงศ์จึงได้ประดิษฐานในอาณาจักรล้านนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งสังเกตง่ายๆปัจจุบันเราสามารถที่จะไปเยี่ยมชมหรือว่าไปกราบนมัสการในเจดีย์เหล่านี้เช่นเจดีย์ที่วัดสวนดอกหรือไม่ก็พระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ในยุคของสมัยอยุธยาซึ่งในสมัยอยุธยาชาวอยุธยาก็จะนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแต่ดั้งเดิมซึ่งเนื่องจากว่าอยุธยานี่มีเขตแดนติดกับสุโขทัยทำให้พระพุทธศาสนาเผยแผ่ถึงกันพระสงฆ์อยุธยาในสมัยนั้นก็ไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ประเทศลังกา เมื่อประเทศลังกา ถึงจุดเสื่อมลงนะครับก็มีการที่จะส่งสารมาเชิญพระสงฆ์ลังกาวงในเมืองไทยเข้าไป เผยแผ่ คำสอนพระพุทธศาสนาที่ประเทศลังกาเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันพระสงฆ์ที่ประเทศลังกาจึงเป็นอีกวงหนึ่งก็คือวงสยามวงศ์นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ พระอุบาลีแล้วพระอริยมุนีซึ่งเป็นหัวหน้าสงฆ์สิบห้ารูปได้เดินทางไป ที่ประเทศลังกาแล้วหลังจากนั้นประเทศลังกาเนี่ยก็มีการ ส่งคนมาบวชหรือว่าส่งคนมาศึกษาพระธรรมวินัยกับพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นนิกายลังกาวงศ์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระในนิกายพระในประเทศศรีลังกาจึงกลายเป็นอีกนิกายหนึ่งนะได้ชื่อว่านิกายสยามวงศ์นั่นเอง หลังจากนั้นก็เข้าสู่ในยุคของกรุงธนบุรีซึ่งยุคกรุงธนบุรีก็มีพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นพระราชานะเป็นสมัยนั้นก็ทรงพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นผู้ที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่เสื่อมโทรมซึ่งหลังจากที่มีการ เกิดศึกสงครามในการ ในคราวที่เสียกรุงศรีอยุธยาไปนะครับก็ทรงทำให้หลังจากที่เสร็จสิ้นศึกแล้วก็ พระองค์ทรงนิมนต์พระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ หลีกลี้หนีภัยไปอยู่ในสถานที่ต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาสู่วัดวาอารามนอกจากนี้พระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงตั้งสมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์แรกของกรุงธนบุรีนอกจากนี้ก็ทรงโปรดให้ขอยืมพระไตรปิฎกสยามวงศ์ฉบับสมบูรณ์มาจากทางเหนือและจังหวัดมาจากทางนครศรีธรรมราชเพื่อจะมาคัดลอกให้เป็นต้น ฉบับหลวงเพื่อจะรักษาธรรมะที่ถูกต้องและมั่นคงต่อไปนอกจากนี้แล้วพระองค์นอกจากพระองค์ที่จะเป็นนักรบแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดทั้งสมถะและวิปัสสนา ดังที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตรัสไว้ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนก็คงเคยได้ยินพระองค์ตรัสไว้ว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปีสมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่ตัวเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันซึ่งจะเห็นว่าคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เป็นคำตรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งพระองค์เนี่ยทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรียกว่าอย่างอย่างมั่นคงในสมัยนั้น และหลังจากนั้นพระพุทธศาสนาก็เข้าสู่ในยุคของกรุงรัตนโกสินทร์จะสังเกตว่ากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นยุคที่อีกยุคหนึ่งที่พระพุทธศาสนาได้รับการทำนุบำรุงโดยเฉพาะพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยโบราณทรงประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของระเบียบวินัยแบบแผนต่างๆอย่างเคร่งครัดและก็มีการศึกษาพระธรรมวินัยและหลังจากนั้นเป็นต้นมาพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยตั้งแต่สมัยนั้นมา ดังที่พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยกยอพระพุทธศาสนาป้องกันขอบเขตขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยดีและหลังจากนั้นกษัตริย์แต่ละรัชสมัยนะครับก็มีการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา